สวัสดีทุกคนนะครับ เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Kingdom Two Crowns ครั้งที่แล้วเราได้ทำการสร้างเรือไว้ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ทำอะไร เดี๋ยวครั้งนี้เรามาลองกัน โอเค ไปลุยกัน มาถึงก็มืดเลย ป้องกันก่อน ตัวท้าย โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวขอเดินไปดูฝั่งซ้ายหน่อยกันว่ามีอะไร อยากรู้ว่าใกล้ถึงรังของ monster หรือยัง ไม่อยากวิ่งเยอะเลยอะกลัว ศัตรูมาแล้วแบบเหนื่อย เฮ้ย รูปปั้น เหมือนคนกำลังง้างธนูอยู่ แล้วก็มีสัญลักษณ์รูปธนูด้วย ใช้3เพชร เรายังไม่มีสักเพชรเลย สะพานแบบนี้น่าจะประตูมิติแล้วปะเนี่ย อ๋อยัง เอ้ย ฝั่งนี้ไม่มีประตูมิติ แต่เป็นเหมือนถ้ำอะไรไม่รู้ตรงน้ำ ไม่มีก็แย่แล้ว <laughs> ประตูมิติอันใหญ่กว่าข้างขวาอีก ไม่รู้ว่าจะมีศัตรูมาหรือเปล่า เอาเป็นว่าเรากลับก่อนแล้วกัน เดี๋ยวลองไปดูว่าเมืองเราสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้าง อยากรู้เหมือนกันนะว่าเรือทำอะไรได้ ลองเลยแล้วกัน พอละครัง คนงานลงเรือไป นักธนูด้วยเหรอ อะ เอานักธนูด้วย อ่าฮะ แล้วยังไงต่อ ไม่มีผล เราต้องจ่ายเงินที่เรือ ลองเลย จะได้รู้ เอ๊ะ ตัวเราไปด้วยอ่ะ คืออะไรอ่ะ อันนี้เหมือนกับว่าเป็นเกาะที่เราอยู่ตรงตอนนี้ใช่ไหม มี3สิ่งที่เรายังไม่ได้ปลดล็อกก็คือมันยังเทาๆอยู่ อ๋อ และอันนั้นคือเป็นเกาะต่อไป เข้าใจแล้ว งั้นเรายังไม่ควรไปปะ หรือว่าเราขึ้นเรือมาแล้ว เราก็ต้องไปแล้ว อ่ะ เนี่ย จริงด้วย เหมือนกับว่าเราต้องไปก่อน แล้วเรือพังเลย เดี๋ยวนะ อันนี้เหมือนกับว่าเราอยู่บนเกาะใหม่แล้วอะแต่เหมือนกับว่าถ้าเราสร้างเรือขึ้นมาเราอาจจะกลับไปเกาะเดิมได้ คนเดินไปทางซ้ายกัน หรือว่าแคมป์ไฟจะอยู่ทางซ้าย ไปดูก่อนแล้วกัน นี่เหมือนกับว่าเราพลาดหรือเปล่า เพราะว่าเกาะแรกเรายังสำรวจได้ไม่ดีพอเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยกลับไป โอเค เรามาลุยเกาะนี้กันก่อน เพราะว่าเงินก็ค่อนข้างหาง่ายนะ แล้วก็รีบไปทำเรือก็ได้ เท่ากับว่าเรามาทำฐานของเกาะฝั่งนี้เผื่อไว้เลย แล้วเรามาตอนไหนก็คือเราจะมีฐานพร้อมเอาไว้ เราเน้นทำกำแพงก่อนแล้วกัน เพื่อความปลอดภัย เราเงิน อัปเกรดแคมป์ไฟไป เหมือนกับว่าใกล้จะมืดแล้ว เราอยู่แถวๆเมืองไปก่อนแล้วกัน แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปสำรวจ นักธนูประจำจุดละ แสดงว่าศัตรูกำลังจะมา มืดแล้วทุกคน ทำหอคอยไว้เลย สองฝั่ง จะได้ปลอดภัยปลอดภัยหน่อย โอเค เหมือนจะหมดละ เราเดินมาจากฝั่งขวาใช่ไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปสำรวจฝั่งซ้ายดู ตรงนี้มีโฮมเลส2คน เรายังไม่มีเงิน เฮ้ย เจอกล่อง ได้เพชร3เม็ด ว้าว น่ามีกล่อง เฮ้ย โอเค เงินกับเพชร มันเลือกที่จะทิ้งเงินก่อน ตรงนี้สามารถสร้างกำแพงได้เลย ไกลไปหรือเปล่า โอ้ ตรงนี้เป็นประตูมิติ ก็สงสัยอยู่ว่าคืออะไร กลับก่อน มันมีประตูมิติที่อยู่ตรงกลางป่าเลย มาทำงานให้เรา สั่งคนงานเคลียร์ต้นไม้ไปก่อน ทำไมท้องฟ้าเป็นสีแดง เรานักธนูมาเพิ่มสักหน่อยแล้วกัน 2คน ศัตรูมาแล้ว วิ่งเร็วพวก ฝั่งขวามาไหม ฝั่งขวาก็มา โอเค ซ้ายเคลียร์ละ ทำงานกันต่อ ขยายมาประมาณนี้ก่อน ฝั่งซ้ายเราเหมือนจะไปต่อไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเราเจอกับประตูมิติ เราจะลองขยายไปฝั่งขวาหน่อยเลยกัน ตรงนี้สร้างได้เลย แล้วก็ ตัดไม้ไป พังๆ เอาแต่รอบนี้เรืออยู่ค่อนข้างใกล้นะ ก็หายห่วงที่จะกลับไปเกาะนู้น ไหนๆเราก็มาแล้วเราขอสำรวจสักหน่อยแล้วกัน อันนี้คืออะไรอะ เกาะแรกเราไม่เจอนะอันเนี้ย เงินเราไม่พอปะ โอเคเงินไม่พอ เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน โอ้ทางขวาก็มีประตูมิติกลางป่าเลย ใกล้มากพอแค่นี้ กลับก่อน เดี๋ยวเราลองหาเงินมาใส่ตรงนี้ดูว่าทำอะไรได้ ขอเงินหน่อยนายช่าง ขอเงินหน่อยครับ คนว่างงานเราเยอะนะ เราจ้างแฮมเมอร์เพิ่ม เอ๊ะฝั่งซ้ายไม่ไหว นักธนูเราตาย เดี๋ยวจ้างนักธนูเพิ่มแหละ เกาะนี้มอนเริ่มต้นค่อนข้างโหดเลย อัปเกรด tower ไป แล้วก็จ้างนักธนูเพิ่ม พ่อค้า สัก4คน แล้วก็ตัดไม้ไป อัปเกรดกำแพงฝั่งนี้หน่อยแล้วกัน ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน น่าสร้างกำแพงได้แล้ว อัพขั้นไปเลย ตรงนี้มีฟาร์มแต่ ยังไม่มีที่จ้างชาวนานะ อ๋อกำแพงนี้มันยังไม่ได้อัปเกรด จ้างคอนเพิ่มไป1คน เดี๋ยวเราน่าจะเงินพอไปใส่ไอ้ก้อนหินนั่นแหละ ในเช้าวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวลองไปดู แต่ตอนนี้คือ อยู่กันเมืองก่อน นักธนูดูจะไม่ค่อยพอนะ ซ่อมก่อน บอลมันโหดใช้ได้เลย วิ่งเก็บธนู จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่ เดี๋ยวลองวิ่งไปดูหินนั้นกัน ตรงนี้ใช่ไหม จ่ายเงินไปเลย น่าจะพอนะ ไปไกลเหมือนกันนะ อ่ะ ไม่ต้องให้คนงานมาสร้างเหรอ เป็นเหมือนเหมืองอะ หรือว่า ไอสัญลักษณ์หินแตกตรงที่อัปเกรดกำแพง จะเกี่ยวกับอันนี้ ลองกลับไปดูก่อน อ่ะกำแพง เฮ้ยได้แล้วจริงด้วย แต่เงินไม่พอ อ้าวลืมจ่ายเงินให้พ่อค้าด้วย ไม่มีใครให้เงินเลย นี่นักธนูมาขอเงินหน่อย เอา ขอเงินหน่อย ไม่มีเลยเหรอไม่เป็นไรรอไปก่อน จ้างนักธนูเพิ่ม มาแล้ว หน้ากากสีทองแดง โหแล้วมาโคตรเยอะเลย ถอยมาถอยมาถอยมา โดนแล้วไง โอเคแต่ยังฆ่าได้อยู่ กำแพงฝั่งนี้ก็แตกอีก จ่ายเงินซ่อมรัวๆเลยนะ ตรงนี้เราไม่มี ชาวนา มันก็ทำงานไม่ได้ เอาเงินมาพ่อค้า ดีมาก ถ้าอัปเกรดแคมป์แล้วจะมีที่ จ้างชาวนาไหม เงินพอไหมเนี่ย เงินไม่พอ เดี๋ยวลองอัปเกรดดู โอเคได้แหละ ไหนมีหรือยัง นี่ไงมาแล้วที่จ้างชาวนา โอ้ย โยนเพชรไม่หยุดเลย จ้างชาวนาไปก่อนหนึ่งคน แล้วก็เดี๋ยวเก็บเงินมาสร้างนา ช่วยกันเร็ว โฮมเลดเดินเข้ามาในหมู่บ้านเราด้วย เนี่ยนั่งอยู่นี่คนหนึ่ง มาตอนนี้เงินไม่ค่อยสะพัดเลยฮะเราต้องซ่อมตลอดเวลาเลย เนี่ยฝั่งนี้ก็พังอีก เอ๊ะพ่อค้ามา ต้องซ่อมกำแพงแล้วก็ ทำฟาร์ม เงินน่าจะค่อยๆมาจากชาวนานั่นแหละ ตัดไม้ไป ทีละนิด สั่งตัดไปเรื่อยๆ มืดแล้ว กลับเร็วกลับเร็ว นี่อัปเกรดกำแพงไปเลย ทันไหมเนี่ยไม่น่าทันนะมาแล้วด้วย ไม่ทันจริง แย่ละ รีบวิ่งเร็ว วิ่ง อย่าโดนนะ โอเค กำแพงจะแตกไหมเนี่ย ไหวอยู่มั้งตัวเดียว เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห กำแพงพังเลย อ่ะไม่มีเงิน ท่านพ่อค้าขอเงินหน่อย สวย ไปเอาไปหาเงินมาอีก ซ่อมตรงนี้ไป รอดูกำแพง กำแพงหิน จ้างชาวนาเพิ่มอีกสักคนหนึ่ง เราควรอัปเกรดกำแพงฝั่งซ้ายด้วยเพื่อให้ยื้อได้นานๆหน่อยกำแพงแตกไม่พักเลยนะ ได้มาเยอะเลย มา คนงานมาช่วยกันทำ คนงาน6คน น่าจะเพียงพอนะ แล้วก็เราอัปเกรดกำแพงหินตรงนี้เผื่อไว้ก่อน พ่อค้ามาอีกแล้ว แหล่งเงินของเราเลย เงินเราค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยว จ้างนักธนูเพิ่มดีกว่า โอเค รีบกลับไปจ้างนักธนูเพิ่ม จะได้รู้สึกปลอดภัยขึ้นมาหน่อย ตอนนี้มี homeless จ้างมา มีคนว่างงานอีก2คน มาเลยกำแพงหินเลยนะ ไม่พังง่ายๆหรอก ขอบคุณพ่อค้า กำแพงหินเลยนะ ตรงนี้สามารถตั้งป้อมได้ เอาเลย ถึงแล้วเรือ เดี๋ยวตัดไม้ไป วันที่ 27 เราอยู่ในแผ่นดินแถวนี้มาจะครบเดือนละ คนงานไปไหนหมด อัปเกรดขั้น2ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำป้อมตรงนี้ หรือว่าจะ ขยายออกมาตรงโน้นเลยดีอะเนี่ยตรงนี้มี กองดินที่ทำกำแพงได้ด้วยนะ แล้วก็มีป้อมใกล้ๆด้วย ขยายเรื่อยๆ จะถึงเหมืองแล้วอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเงินหล่น เงินเราเต็มเหรอเฮ้ยเงินเต็มจริงด้วย ต้องจ่ายเงินทำอะไรหน่อยละทำเรือ เงินมันเต็มถุงแล้วมันหล่น เห็นแล้วเมื่อกี้ เร็ว รีบสร้าง ทันไหม ไม่ทันไม่ทันกลับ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  นักธนูพอไหมเนี่ย โอ้เยอะมาก กำแพงแตกก่อนแน่เลยอะ วิ่งเร็วทุกคน โดนละหนึ่ง โอเคยังได้อยู่ เรา อัปเกรดที่ทำนาไป ก็จ้างเพิ่มอีกสักคนหนึ่ง เงินค่อนข้างเยอะแล้ว โอ้เงินล้น ซื้อธนูไปก่อน เราไม่มีคนว่างงานเลย จ่ายเงินสร้างบ้านไป ฝั่งซ้ายมีบ้านโฮมเลดอีกหรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว ขอไปดูหน่อยเหมือนจะไม่มีแล้วหรือเปล่า โอเคไม่มีแล้ว ทำเป็นแบบหินไปเลย จะได้แข็งๆหน่อย ฝั่งขวาเป็นยังไงบ้าง รีบวิ่งไปดู เอ้าเราซื้อธนูไว้4อันแล้วแต่ไม่มี คน ว่างงานเลย ทำบ้านตรงนี้ไป จะได้มีคนมาให้เราจ้าง โอ้เราไม่ได้อัปเกรดตรงนี้เลยอะ มืดแล้วด้วย แย่ละ สร้างทันหรือเปล่าเนี่ย เราโมแต่ไปทำฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งขวาเราไม่ได้สร้างเลย มันจะทันอยู่นิดหน่อย มารีบมาสร้างกำแพงหินตรงนี้ มาแล้ว แตกด้วยความเร็ว ถอยทุกคนแย่แล้ว กำแพงเราพังหมด เราพลาดจริงๆอันนี้ โอ้โหเดี๋ยวนะ โดนหมดเลย พลาดจริงอันนี้พลาดจริงเรา มาสั่งทำงานตอนเย็น ค่อนข้างแย่เลยอันนี้ อัปเกรดแคมป์ไฟไป เรารีบอัปเกรดฝั่งขวาให้เสร็จดีกว่า เงินเราล้นแล้วเราต้องหาอะไรนี่ไง homeless 2คน3คน น่าจะเป็นคนที่โดนโจมตีเมื่อกี้ อ๋อ การจ่ายทีละ2คือมันเป็นการ เหมือนกับว่าซื้อชิ้นส่วนไม้อะ อัพขั้นหินไปก่อน รู้สึกว่าคนงานของเราจะ ไม่ค่อยมีเลย ต้องไปซื้อค้อนเพิ่มแน่นอน เพราะว่าค้อนโดนขโมยหมดเลย ค้อนยังเหลือ เพราะว่าคนที่ว่างงานไปหยิบธนูกันหมดเลยเมื่อกี้ โอเค ไม่เป็นไร ซื้อเผื่อไว้ก่อน อยู่ได้2คน ป้อมหิน อ่ะ อัปเกรดไป หรือว่าเรายิ่งจ่ายไปมันก็ แค่จ่ายไปเฉยๆ ไม่สิ เนี่ยมันเหมือนการซื้อชิ้นส่วนจริงๆนะ ศัตรูบุกแล้ว กำแพงหินเลยนะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือค่าซ่อมเหรอ 8 เหรียญ เฮ้ย หมีปะ หมา คือหมา หมาติดอยู่ เฮ้ย หมาหลุดมาแล้วอ่ะ แล้วทำไงต่อ เฮ้ย มันวิ่งตามเราแล้ว สัตว์เลี้ยง ก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงหมา มันมีหมาติดอยู่ตรงหิน โอเค เมื่อกี้เห็นว่าคืนนี้เป็นชื่อสีแดงด้วย หมาก็คือวิ่งตามเราตลอด น่ารัก พ่อค้ามา ขอเงินหน่อย แล้วอย่างนี้ถ้าเราไม่ขยายไปถึงที่พ่อค้าอยู่มันก็จะมาให้เงินเราเรื่อยๆ ค่อนข้างเยี่ยมนะ มา เราไปทำเรือให้เสร็จ ได้เงินมาละ ตอนนี้สามารถจ้างคนงานได้ แล้วมืดแล้วไง ศัตรูมาจากทางไหน โอเค หมดแล้ว นี่ไง เราซื้อจนเศษไม้หมดแล้ว ก็คือเรือจะเสร็จแล้วแหละ โอเค ศัตรูมาจากทางไหน อยากเห็น ครั้งนี้อยากเห็นบอส หมาร้อง มีเสียงคำรามอีกแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะมาจากทางไหนเลย เรารอดูฝั่งนี้ไปแล้วกัน ฝั่งนี้เงียบจังอะหรือว่ามาจากฝั่งซ้าย เราพลาดเราไม่ได้เห็นอีกแล้วหรอ มันควรจะมาได้แล้วอะ ฝั่งซ้ายมีมอนมา โอเค คืนนี้เหมือนกับว่าจะไม่มีมอนมา เดี๋ยวเราลองกลับไป เมืองแรกก่อนดีกว่า เมืองนี้ค่อนข้าง ปลอดภัยแล้วเพราะว่ากำแพงเป็นหิน เราลองกลับไป คงไม่ต้องเรียก ใครกลับไปด้วยหรอกมั้ง ให้เขาอยู่ที่นี่ไปให้หมดเลย กลับไปคนเดียวพอหวังว่าเรือจะไม่พังแล้วนะ เพราะว่าฝั่งนู้นก็มีท่าเรือแล้ว ฮะ มีเกาะที่3อีกเหรอ แล้วจริงไง มีเกาะที่3อีก โอเคเรากลับไปเกาะ1ก่อน ถ้าไปเกาะ3นี่คือเรือพังแน่นอนเดี๋ยว เกาะ1ก็คือพัง เว้ย ต้องสร้างเรือทุกครั้งเลยเหรองั้น โอเค ต้องเคลียร์เกาะ1ให้เรียบร้อยแล้วแล้วค่อยย้าย อัพกำแพงอัพป้อมปืนไป ไม่งั้นคือเราเปลืองเงินมากเลย เรายังไม่เอาเงินมาจ่ายกับเรือแล้วกันเพราะว่า เราคงจะไม่ย้ายเร็วๆนี้ นักธนูน้อยมาก เพราะว่านักธนูไป โอ้เงินล้นเงินล้น นักธนูไปเกาะนู้นหมดแล้ว เราต้องจ้างธนูเพิ่มแบบเยอะๆเลย เดี๋ยวนะเส้นทางมันไกลขนาดนี้เลยเหรอ ซื้อธนูเผื่อไว้เยอะๆ ต้องใช้เงินจ้างคนงานพวกนี้แหละ คนงานหมด แพงใช้ได้เลย คนงาน หมามาด้วยนี่ว่ะ เอ้ยเยี่ยม โหเงิน ชาวนาคือแบบ ของแท้เลย เงินเดี๋ยว เยอะเกินเงินร่วง โหเสียดาย อัปเกรดให้เป็นหินก่อน จะมืดละ เดี๋ยวนะ เราสั่งตอนมืดอีกแล้วเหรอ แย่นะแบบนี้ โอเค ตรงนี้เป็นหินละ นักธนูน้อยมากเลยอะ นักธนูมีแค่2คนเองอะอ๋อ อยู่ข้างนอกกัน กำลังกลับมา โอเค เดี๋ยวเยอะไป เยอะไป เพื่อน ไปทางไหนก็มีแต่เงิน ใช้ไม่หมดนะเนี่ย เรายัดไปก่อน เงินมันล้น หรือว่า จ่ายเงินกับปราสาทไปเลย ลองดู นี่คือ สิ่งก่อสร้างใหม่เนี่ย ทำอะไรได้อะ จ่ายไป ลองดูไม่รู้คืออะไร ตอนนี้ เป็นรูปดาวกระจาย อ่ะ เงินไม่พอ อุ้ย เราลืมไปเลยว่ามีอะไรนอนอยู่ เราใช้เพชรจ่ายมันได้ไม่ใช่เหรอ นี่ไง ฮิปโปกรีฟ โอ้โห เดี๋ยวนะ ใช้เพชรจ่ายเสร็จปุ๊บก็ต้องใช้เงินจ่ายอีก8เหรียญ เป็นสัตว์ขี่ของเราเหรอ โคตรเท่เลยนะงั้นนะ ขอเงินหน่อย อยากได้ฮิปโปกรีฟ ขอเงินหน่อยเร็ว สวยเลย เดินมาหาด้วย ได้ปะ เอ้ย อย่างเท่เลย แล้วมา ออกมาก็ยืนอยู่ตรงนี้ จ่าย2ทอง โอเค นายพักผ่อนไปก่อนแล้วกัน ม้า นี่เราขี่ฮิปโปกรีฟไปเลยไง บินได้ปะ อยากลองตรงนี้เหมือนกัน ว่าทำอะไรได้ ฮะ อะไร อ๋อ ซื้อดาบ แต่เราไม่มีคนงาน มีรถยิงหินด้วยนะ เป็นไรน้อง เห่าอะไร ยิงหิน โอ้โห ความแม่น เหมือนนักธนูเป๊ะ โอ้โห เออ อย่างสวยเลย อัปเกรดฟาร์มตรงนี้ไป โอเคจ้างคนงานมาหน่อยแล้วกัน เราเริ่มต้องการคนงานเยอะแล้ว เกรดไป โอเคเงินไม่พอ เราซื้อ รถยิงหินไป ไปดูก่อนว่าผีให้ไปไหน ผีให้ไปทางนู้น ได้แล้วรถยิงหิน เหมือนกับว่าฮิปโปกริฟจะไม่เหนื่อยเลยอะ เราวิ่งจากขวามาซ้ายคือไม่มีความเหนื่อยเลย โอเคแต่ว่า part นี้คงต้องพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เราได้ฮิปโปกริฟมาเราไปสร้างเมืองอีกเกาะหนึ่งแล้ว ค่อนข้างเจริญรุ่งเรืองเลยตอนนี้ โอเคถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ สวัสดีครับ